สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Swordsoul นะ ตอนนี้เริ่มก่อนนะครับ มือแรกก็พอได้นะ มีอีเมแกนใช่ไหมก็พอจะ search โมเยมาเล่นได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้ค่อย search ทีหลังก็ได้ ส่วนอีวิลแมทนี่มันเริ่มก่อนมันก็ไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวไปคอทิ้งเล่นอย่างอื่นก็ได้ ตรงนี้มีมังกรทองครับ2ตัวนะ มาขึ้นมาซ้ำก็ช่วยไม่ได้แหละ แต่ว่ามีเป็นลองโยนด้วย เดี๋ยวลองโยนทิ้งสักตัวหนึ่งครับ แล้วก็สเปรย์เรียกบาลอนได้นะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับก็เล่นเป็นมังกรทองก่อนครับ มังกรธาตุแสงนะ ถ้าเกิดเราไม่ control มอนเอฟเฟกครับ สเปรย์ได้ก็สเปรย์นำไปเลย แล้วก็เอฟเฟกครับ แล้วก็ลิงก์ต่อครับ ออกเป็นมองนะ เอามาตั้งไว้ก่อนครับ เผื่อไอ้ลองโยนโดนขัดเนี่ย เราจะได้ใช้เอฟเฟกของมังกรแสงได้ครับ เพราะว่าเห็นมอนไม่มีเอฟเฟกนะ ไปต่อครับ เอฟเฟกลองยวน ทิ้งพวกมังกรมายาครับ1ใบสเปรย์ สเปรย์เสร็จปุ๊บสร้างโทเค็น ตัวนี้เขาไม่ขัดอะไรครับ เราก็ไปต่อครับ ขึ้นเป็นบารอนเลยทีนี้ได้บารอนมาแล้วครับ ก็จะสบายประมาณหนึ่งละ ตัวนี้เราก็ไปต่อเลย เอฟเฟกต์ลองยวนครับ ก็โดน synchro จะยิง life ฝั่งข้าม 1,200 แล้วก็เอฟเฟกต์ของมังกรแสงครับ ก็ด้วยความที่ต้องเล่นลองยวนก่อนครับ เพราะว่ามังกรแสงเนี่ย เอฟเฟกต์ที่ว่าถ้าเกิด control มอนไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหมรีมูฟมันสเปรย์เพื่อนได้ครับ แต่ว่าหลังจากเนี้ยจะสเปรย์ได้แค่มังกรมายาครับ เพราะงั้นต้องเอาบารอนมาก่อนนะ เพราะบารอนน่ะมันไม่ใช่มังกรมายา รีมูฟเลย สเปรย์ครับ ออกเป็น มังกรดินนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอามังกรดินลงหลุมใช่ไหม แล้วก็ใช้อิมเมอร์แกนครับ search เป็น ไอโมเยขึ้นมาก็ได้ พอเดี๋ยวลงโมเยปุ๊บก็โชว์ใช่ป่ะ แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นแบบ ไทอาร์เนี่ยจะประหยัดกว่าก็เลย แต่ว่าช่างมันแล้วกันเนาะ ลิงก์ต่อครับเป็นผู้หญิงครับ ชาแมนนะ เอฟเฟกต์ชาแมนเลย ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็ชุบเป็นมองขึ้นมาครับ เพื่อที่จะได้ใช้เอฟเฟกต์ของมังกรดินได้นะ มังกรดินเลย รีมูฟครับ เก็บขึ้นมือ เอาไว้ในตาหน้า แล้วก็ใช้เป็นอีเมแกนครับ ตรงนี้น่าเสียดายนะ เพราะถ้าเกิดเราแบบทุ่มหมดเลยเนี่ย ก็จะ search เป็นโปรตอสได้ใช่ไหมพอสเปรย์โปรตอสปุ๊บ ก็จะโปรตอสคู่กับบาลอนก็อาจจะเก่งได้ แต่ว่า มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะ เพราะถ้าเกิดฝั่งข้ามไม่ได้เล่น ธาตุมืดเนี่ยมันก็น่าจะจบเลย เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเดิมๆนี่แหละ search ครับ search เป็นโมเย แล้วก็ summon เลยครับ โมเย เอฟเฟกต์โชว์มือหนึ่งใบ ก็โชว์เป็นมังกรแสงนี่แหละ ถ้าโอเคครับ เสร็จปุ๊บ synchro ต่อเลย เป็นแกนมาสเตอร์ครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่าตอนเล่นอ่ะกดอะไรผิดก็ไม่รู้ มันเลยแบบ ไม่มีให้ search เฉยเลยนะ ไม่น่าทำอะไรผิดหรอ ถ้าจะไม่ synchro แต่ว่าตอนเล่นอ่ะ มัน search ไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ช่างมันแล้วกันนะ ตรงนี้ก็ได้ให้จั่วจากโมเยครับ เสร็จปุ๊บก็ผ่านเลยครับ ตอนนี้เราก็ตั้งบอร์ดประมาณหนึ่งนะ มี1ใน gauge ครับ แล้วก็แกนมาสเตอร์ใน gauge อะไรก็ได้1ที แล้วก็คู่นี้ก็ช่างมันครับ ถ้าเกิดเขาตีตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะพอไปต่อได้บ้างละมั้ง ไม่หนึ่งเลย นี่ครับ เป็น ice barrier นะ ถ้าเกิดทำเป็นโปรตอสเนี่ย โปรตอสประกาศมืดไปเนี่ย ทีนี้แป๊กหนักเลยนะ เพราะงั้น ก็ดีได้ที่เล่นเป็นคู่นี้นะ เพราะคู่นี้ได้2ใน gauge สเปรย์ผู้หญิงด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์นกครับ นกก็ถ้าเกิด control Ice Barrier ครับ สามารถสั่ง special จากมือได้ ตัวนี้ก็จะเก็บไปเลยครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดจะแบบถูกต้องที่สุดอ่ะต้องให้เขา special ลงมาก่อนใช่ไหมแล้วตอนเอฟเฟกต์มันจะชุบหรือจะ special เพื่อครับ ค่อยเป็น negate ตรงนั้นอ่ะน่าจะนิ่งกว่านะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น Ice Barrier ครับมันไม่น่ามีการ์ดชุบนะเพราะการ์ดชุบมันใส่มาแค่ใบเดียวใช่ป่ะแล้วโอกาสที่จะถือบนมือมันก็ค่อนข้างน้อยเลยมั้ง หรือว่าต่อให้จะเป็น Mirror Maid เงี้ยตกหลุมใช่แล้ว search ไปเวทชุบมาเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเก่งเท่า search เป็นไอตัววินโอเวอร์ใช่วินโอเวอร์น่าจะเก่งกว่า ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกัน resolve ครับ negate เลย แล้วก็ ลิงครับเป็นไอตัวมาริเซตนะก็เดี๋ยวมาริเซตครับจะชุบเป็น Mirror Maid ใช่แล้วก็เล่นตาม combo เดิมครับ แต่ว่าตรงนี้ด้วยความที่เรามี Grandmaster ครับ ถ้าเกิด Mirror Maid อ่ะกด text จะ tribute เพื่อนแล้วสร้างโทเค็นครับเราคอยใบ Mirror Maid ครับก็จะใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็เฟก Mirror Maid ครับตกหลุมนะ search การ์ด Ice Barrier ครับแล้วก็ตรงนี้ครับเขาเลือกที่จะ search เป็น Freezing Chain นะก็คือกระดับใบชุบครับ ตรงนี้ก็มีอยู่ 2 ทางใช่ไหมถ้าเกิดเขาแบบอาจจะอยากชุบมาเลย หรือไม่เขาก็ถือวินโอเวอร์อยู่แล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ไอหมดเนี่ยครับมันมีทีเด็ดอยู่นะ ถ้าเกิด control Ice Barrier 3ตัวครับ monster ที่เขาควบคุมอยู่ครับ ที่เป็น Ice Barrier จะไม่โดนจะไม่รับผลเอฟเฟกที่ active โดยการ์ดฝั่งข้ามก็คือสมมุติว่าเขามี Ice Barrier 3ตัวเงี้ยแล้วเรากด text ของ Grandmaster ครับใบอ่ะมันจะไม่รับผลนะ ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะแล้วตรงนี้เราเสีย negate ไปแล้วด้วย ต้องรอดูครับว่าเขาจะเล่นประมาณไหนนะ ตรงนี้เอฟเฟกของไอคอลอครับจะชุบหนึ่งตัว ก็ชุบเป็น Mirror Maid ครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปใบตรง Mirror Maid ก็ได้เนาะ แล้วชุบครับ ตรงนี้จริงๆลืมดูไปหน่อยนะ เพราะถ้าเกิดเขาเลือกชุบเป็นนกเนี่ย นกสเปรย์ใช่แล้วก็จะชุบเป็นน้องผู้หญิงครับ ทีนี้เขามี3ตัวแล้วจะล็อกพอดีนะ ก็ทีนี้จะลำบากของจริงเลย แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะชุบสปีกเกอร์ครับ ไม่รู้ อาจจะไม่ได้ดูเทคให้ครบๆนะ เพราะตัวนี้เทคสเปรย์ครับมันยังอยู่ใช่ป่ะ ถ้าเกิดเขาชุบนกเนี่ย นกชุบผู้หญิง และไอ Mirror Maid ครับ กด text จะ tribute เพื่อสเปรย์ tribute ไอ้นี่ใช่ป่ะ เราจะไม่สามารถใช้เฟกของ Grandmaster ครับใบได้ครับ เพราะว่าไอ Freezing Chain จะช่วยไว้นะ แต่ว่าพอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเขามีมาแค่2ตัวครับ เพราะงั้นง่ายๆเลย เอฟเฟกของ Mirror Maid ครับ tribute หนึ่งตัวจะสร้างโทเค็นเราก็ใช้ Grandmaster ครับใบทิ้งไปเลย resolve ทีนี้ก็ไม่น่าจะไปไหนได้ไกลละ synchro ครับ โอ้เป็นเบียแนกนะ เบียแนกนี่ไม่น่าเชื่อนะว่าจะยังแบบมีคนเล่นอยู่ในสมัยนี้นะ แต่ว่ามันก็ทิ้งมือใช่ทิ้งมือแล้วดีดครับ ซึ่ง มันดูไม่ค่อยเก่งแล้วสมัยนี้จริงๆทำเป็นไอ้นี่น่าจะเก่งกว่าด้วยซ้ำทำเป็นใครนะ ไอตัวมาน้ำอ่ะทิ้งมือยิงอ่ะยิงให้มันจบๆไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยหาทางอื่นต่อเพราะว่าเนี่ยเป็นบิวแนกมามันก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ปะล่ะ โอกดเทคกันนะ นิดนึงครับกดทิ้ง2ใบเลย ทิ้ง2ใบก็จะดีดการ์ดได้2ใบครับก็จะดีดบารอนใช่ไหมแล้วก็ดีดเป็นแกนมาสเตอร์ครับตัวนี้ก็ไม่เสียหายครับเพราะว่าฝั่งข้ามมือเหลือแค่ใบเดียวแล้วแล้วเขาเล่นต่อไม่ได้แล้วครับบิโอแนกมันจบเกมไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะงั้นคู่นี้ครับด้วยความที่เราจั่วมันจะเกียร์ครับจั่วไปเคเซียไม่ใช่พอเราลงปุ๊บแล้วทีบิวเรียกไปไทอาร์เงี้ยเราจะได้เซตนี้เหมือนเดิมเป๊ะๆนะเท่ากับบอร์ดเราไม่ได้เสียเลย ไปใช่ครับก็ตีผู้หญิงนะ กาทีเนี้ยน่าจะรู้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาตีเด็กเนี้ยเอฟเฟกต์ผู้หญิงก็จะระเบิดบิวแนกทิ้งเลยนะ เข้าผ่านครับเข้า turn ดีกว่าเจอเลย โอ้มังกรมืดนะ ตัวนี้ก็มีหลาย choice ครับเราจะเลือกเล่นพวกมังกรแสงมังกรมืดกันเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ control ไมเฟกใช่สเปรย์ไปปุ๊บแล้วก็ลิงก์นู่นนี่นั่นต่อได้แต่ว่าเรามีอิเคเซียครับเพราะเดี๋ยวเราเล่นเป็นทางนี้ไปก่อนแล้วกัน normal ไปเลยครับแล้วก็เฟกเคเซียทีบิวตัวเองสเปรย์พวกซอสโซครับทีนี้ออกไปไทอาร์แล้วเพราะว่าโมเยไม่ต้องใช้แล้วเดี๋ยวเราเล่นทีหลังนะตัวนี้ไทอาร์ครับเอฟเฟกเลย รีมูฟมังกรมายา1ใบครับหรือซอสโซนะแล้วก็สร้างโทเค็น synchro ต่อครับเป็นแบ็กเซียนะตัวนี้ถ้าเกิดเราจะเล่นแบบง่ายๆเงี้ยครับเราก็ทำเป็นแกนมาสเตอร์ก็ได้ค่ะแกนมาสเตอร์แล้วก็เล่นเป็นบาลอนเหมือนเดิมแต่ว่าเรานี้ไปใหญ่โตได้ครับเราก็ไปใหญ่เลยแบ็กเซียครับ เชนเลยเชน1ไทอาร์ครับจะโม่แล้วก็แบ็กเซียครับจะดีดการ์ด1ใบ แล้วก็ดีดเป็นวินนะครับดีดทิ้งมาจริงๆมันได้ดีด2ใบครับแต่ว่าดีดแค่ใบเดียวก็พอ ตีซบเลย แล้วไปต่อครับไทอานะโม่มังกรน้ำครับก็เอาไปถมไปเยอะๆแหละ แล้วก็ไปต่อครับแบ็กเซียครับระเบิดมอนเรา1ตัวแล้วก็ชุบมอนมังกรมายาครับ4ดาวหรือต่ำกว่าจากตุ่มได้ ใช่ไหม4ดาวต่ำกว่าป่ะอันนี้นี่4ดาวต่ำกว่า ระเบิดมองทิ้งไปครับชุบเป็นโมเยแล้วก็โมเยเมื่อ normal special ครับโชว์มังกรมายา1ตัว สร้างโทเค็นแล้วก็ไปต่อเลย ออกเป็นแกนมาสเตอร์ครับ แล้วก็เฟกเลย ทีนี้ได้เฉยเลยนะก็ chain 1 search ครับ chain 2จั่วเหมือนเดิม ไม่แน่ใจนะว่าตอนนั้นกดผิดหรือเปล่าอาจจะกดผิดละมั้ง โอ้จั่วตัวซ้ำๆนะตรงนี้แกนมาสเตอร์ครับ search เลย search เป็นไอ้ลองยวนครับ แล้วก็ลองยวนทิ้งแล้วก็ได้บาลอนครับเหมือนเดิมนะทีนี้เราพอยเขาเหลือแค่6,800ครับเราตีหมดก็ชนะละ ก็ได้บอร์ดเหมือนเดิมนะ ซิงโค เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมไอ้ตรงที่เขาใช้เป็นเวทชุบอะถ้าเกิดเขาชุบนกจ้ะเกมน่าจะเปลี่ยนไปเยอะนะเขาน่าเซตแบบเป็นบอร์ดใหญ่ได้เลยเพราะว่าเอฟเฟกของมิลเลอร์เมทที่สร้างโทเค็นครับมันก็จะไม่โดน negate เนาะ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ice barrier นะครับก็เป็น คล้ายๆที่เคยเล่นมั้งแต่ว่าใส่เนี่ยซิงโคโซนแต่ว่าซิงโคโซนไม่ส่งผลอะไรกับเราอยู่แล้ว แล้วก็เฮกซ่าแค่ใบเดียวครับแล้วก็กบนะกบมันเหลือแค่ตัวเดียวมันหวังผลอะไรไม่ค่อยได้นะก็เลยไม่ได้ใส่เท่าไหร่อ๋อแล้วเขาใส่พวกตัวประหลาดๆด้วยนะ พวกนี้ก็น่าจะเก่งอยู่เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะครับ เป็นเฮกซ่ามีกบด้วยแล้วก็แม็กซี่ครับแต่ว่าแกมมาใส่แค่1ครับถ้าเกิดใส่แค่1อ่ะ สู้ไม่ใส่เลยเนี่ยดีกว่าไหมเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่ขึ้นเป็น dead card ใช่ไหมเพราะงั้นสู้ใส่ให้แบบเต็ม max เพื่อให้มันขึ้นมือแรกน่าจะเก่งกว่านะ แล้วก็เป็นมิลเลอร์เมดครับ อันนี้เจ้าหมา หมาก็ฝั่งข้ามไม่สามารถประกาศโจมตีโดยมอนที่พลังโจมตีมากกว่าหรือเท่ากับพลังป้องกันใช่ไหมก็คือ 1,600 หรือมากกว่าจะตีไม่ได้ แล้วก็คนนี้จริงๆอ่ะถ้าเกิดพลังมันเยอะกว่านี้หน่อยน่าจะเก่งนะ มันบอกว่าถ้าเกิด control Ice Barrier ตัวอื่นครับ จะเป็นเหมือนไอ้ไหกำยานครับทั้งสองฝ่ายต้องเซตเวท ก่อนที่จะใช้ครับก็คือถ้าเป็นพวกยูเบลเงี้ยก็ต้องเซตการ์ดก่อนใช่เขาจะเล่นยากขึ้นเยอะอะไรอย่างนี้ อุลาระครับมีป้าด้วยแล้วก็น้องผู้หญิงครับ3เลย ไลโฮครับแล้วก็นก3ตัวเป็นไอเจดด้วยแล้วก็นิบิลูครับฮาปี้ชุบชีวิตเวสเซอร์3ใบ วินโอเวอร์ครับฟรีซิ่งเชนชีนิวชีดาบดรอปเลต ไอซ์บาเรียอีวิลิแมท3ใบนะก็ถือว่าเก่งใช้ได้กับ deck เกี่ยวแบบนี้นะ อีวิลิแมทใบเดียวครับแล้วก็เป็นซีโคโซนเอ็กต้าก็เป็นพวกธาตุน้ำเป็นหลักนะเพราะว่าเล่นเป็น Ice Barrier นะมันก็ค่อนข้างจะ fix ท่าประมาณหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Ice Barrier นะก็เห็นคนเล่นเยอะเหมือนกันนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยวันก่อนก็เพิ่งเจอไปแล้วก็วันนี้ก็เจอหลายรอบเหมือนกันนะ ก็แปลกดีเหมือนกันก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตอนนี้ก็เริ่มก่อนนะครับมือแรกค่อนข้างดีเลยครับมีโปรตอสมือแรกนะได้มั่งเสียเวลาไป search มันแล้วก็ชีนิ้ว2ใบครับชีนิ้วเนี่ยไม่มี once per turn ครับขึ้น2ใบก็ถือว่าดีใช้ได้ เพราะงั้นเราน่าจะ run ได้อย่างราบรื่นครับแล้วก็มีเป็นไทอาร์ด้วยกับมังกรแสงนะตัวนี้เดี๋ยวเราเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับมังกรแสงนะไม่ได้ control มอยเฟกครับสเปรย์ได้ก็สเปรย์นำไปก่อนเลย เอาไปถมหลุมนี่แหละไทอาร์ลงปุ๊บได้มีกระสุนไว้รีมูฟ ลิงเลยเป็นมองครับ แล้วก็ลงไปไทอาร์ครับเอฟเฟกเลย รีมูฟมังกรแสงครับสร้างโทเค็นไม่ต้องใช้เฮกสเปรย์ละไรสาระ โทเค็นขึ้นเลย แล้วก็ไปต่อครับ เป็นแบ็กเซียนะ แล้วก็เชครับแบ็กเซียจาโม่ ตอนนี้โดนเป็นเวลาครับก็เราจั่วชีนิ้วมา2ใบนะเพราะงั้นทางสะดวกแน่ๆ ชี้ทิ้งไปเลย รีโซครับ ทีเราก็รันต่อยาวๆ โม่เป็นโมเยครับแล้วก็เฟกของแบ็กเซียเลยระเบิดมองทิ้งครับชุบโมเย โมเยสเปรย์ครับ ก็โชว์มังกรมายา1ตัวสร้างโทเค็น เสร็จปุ๊บซิงโคครับ ออกเป็นแกนมาสเตอร์ ทีนี้ chain 1 search chain 2จั่วครับถ้าเกิดเราจั่วเป็นมังกรมายาใครสักคนครับเดี๋ยวแกนมาสเตอร์ก็จะ search เป็น ลองยวนใช่ไหมก็ได้บาลอนอีกตัวหนึ่งหรือถ้าเกิดจั่วไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวแกนมาสเตอร์ค่อย search เป็นแบ็กเอาก็เดี๋ยวมาช่วยกันยิงอะไรอย่างนี้ เชครับ รีโซเลย โมเยครับตัวหนึ่งจั่วไม่เจอมังกรมายานะครับแต่ว่าได้ไปอิมเปอร์ก็ถือว่าดีนะเพราะอิมเปอร์เป็นใบหยุดประมาณหนึ่ง แล้วก็ search ครับตรงนี้ พอจั่วไม่เจอมอนครับเราก็ search แบ็กเอานะแบ็กเอาจะได้ช่วยยิงได้แล้วก็มีอิมเปอร์ช่วยใบแล้วก็มีเป็นชีนิ้วด้วย ตัวนี้3ท่าครับที่เราชงไว้นะเราก็รีมูฟครับแล้วลงไปโปรตอสเลย เอฟเฟกต์โปรตอสครับประกาศมืดไปก่อนนะเพราะเดี๋ยวนี้ meta มืดเยอะ เซต2ครับทีนิ้วก็ช่างมันถือไว้ก่อนเพราะเราไม่มีบาลอนใช่ไหมถ้าโดนฮาร์ปี้ครับเซตหมดแล้วโดนฮาร์ปี้อาจจะลำบากนะ พัดเลย ไม่หนึ่งครับ อีกฝ่ายใช้สุสานคนโง่ครับก็ไม่น่ามีปัญหานะ ทีนี้ทางสะดวกสุดๆครับเรามีโปรตอสประกาศมืดไปแล้วและอีกฝ่ายครับเป็นเดสเปียครับเป็นพวก Branded นะและตัวสู้ Branded ครับมันเป็นธาตุมืดน่าจะเกือบหมดเลยนะเพราะงั้นน่าจะสบายครับไม่น่ามีปัญหาอะไร เสร็จครับเสร็จไปเข้ม แล้วก็เคมเป็นธาตุแสงนะ normal ครับ จะสามารถส่งอัลบัส1ใบหรือว่าการที่ตีเทคอัลบัสครับลงหลุมได้ โม่อัลบัสครับอัลบัสก็ไม่ช่วยนะครับเพราะว่ามันสเปรย์ไม่ได้นะมันเป็นธาตุมืด ผ่านเลยครับ เข้า turn ดีกว่าโจเลยโหโจนิบิลูนะนิบิลูก็ไม่ช่วยครับตัวนี้ก็ง่ายๆครับเราก็แค่ใช้โปรตอสประกาศมืดไปเรื่อยๆเราก็จะ run ได้แบบยาวๆแล้วแล้วก็เอาพวกนี้ช่วยๆตีไปเรื่อยๆน่าจะได้อยู่ ไม่หนึ่งครับประกาศมืดเลย โอ้ตรงนี้อีกฝ่ายโยนเป็นอูซากิครับตัวนี้ครับเขาอาจจะไม่ได้ดูเทคของโปรตอนนะอาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นช่วงนี้ครับเอฟเฟกของอุซากิครับมันโยนปุ๊บใช่มันจะทำลายตัวที่ใช้เอฟเฟกครับแต่ไม่ negate นะแล้วก็โปรตอนครับมันจะมีเทคการ์ดใบนี้ไม่ถูกมาลายเอฟเฟกการ์ดครับก็คือโยนปุ๊บก็คือจะเสียฟรีนะไม่ได้ทั้ง negate ไม่ทำลายไม่ได้เลยนะ นี่ครับ รีซบเลย ก็ไม่ถูกทำลายครับเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็คือถ้าเกิดได้เริ่มก่อนครับแล้วแบบได้ลงโปรตอสเนี่ยมันก็จะค่อนข้างได้เปรียบกับ meta ประมาณนี้ครับก็ไปวัดดวงทีหลังนะว่าฝั่งข้ามจะเล่นมืดหรือเปล่าแต่ว่า deck มืดมันเยอะครับช่วงเนี้ยโอกาสที่จะได้เปรียบก็มีสูงประมาณนึงแหละ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น Branded นะ Branded 60ใบครับซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะส่วนตัวยังไม่เห็น point นะว่าเล่น Branded 60ใบไปเพื่ออะไรเพราะว่าต่อให้ตัดหญ้าอย่างเงี้ยตัดหญ้าปุ๊บมันโดนใครถึงจะเก่งอ่ะต้องตัดโดน Branded Fusion เหรอแล้วก็โดนตัดให้โดน ไอ้ Retribution โดยจะให้รีมูฟและเก็บมันก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ ก็แปลกๆดีเหมือนกันใครรู้ว่ามันทำไปเพื่ออะไรก็เล่าให้ฟังคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นล็อกเบอร์ครับ ทาจิดี้แม็กซี่อุซากิอุระระ อัลบัส อาลูเบอร์มีนกด้วยคิด โกลเด้นซอสโซคาทิเซียเควม แมกนามัสโตโมครับอัลเบียน ลูเบเลียน3เลย ฮาปี้ซูซาคนโง่ อันนี้เป็นอาลัวนะอาลัวก็จั่วมาเป็น deck มืดเนาะตัดหญ้าครับ Fusion Deployment แบนดินไว้แบนเดดฟิวชั่น พัดใหม่ แบนเดดลอส บุ๊กอีคิปนะไอเนี่ยเคลียร์บอร์ดกิ่งมาสมัยนี้แต่ว่าเคลียร์เสร็จปุ๊บก็ต้องตีให้หมดนะถ้าเกิดมันยังเหลือมอนก็จะลำบากได้ ชี้นิ้ว2ครับ แบตเทิลนิ่ง ไฮสปิริตแบนดิเลส อิมเปอร์2ใบ แล้วก็ Branded 2ครับ ใบเนี้ยที่บอกตั้งเมื่อนานมาแล้วครับ ไม่เคยเห็นใครใช้แบบสำเร็จเป็นเรื่องเป็นราวนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันประมาณไหนนะ แล้วก็กระดับมังกรแสงนะ นี่คืออะไร Fusion Duplication ก็ไว้ก๊อป Branded Fusion แล้วก็ Retribution ครับ Extra ก็เป็นพวกตัวฟิวชั่นนะ ตามสูตรของพวก Branded นั่นแหละ ไม่น่าจะมีอะไรแปลกประหลาดเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Branded นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ